ชัดไหม
มาแพ็คคู่เลยครับตอนนี้งูประจำตำหนักเราสองตัวนะครับออกงวดนี้ออกโผล่มาทีเดียวคู่กันเลยครับมาทีเดียวพร้อมกันทั้งสองตัวเลย
มันไม่ชัดนี่นะเห็นไหม โอ้ยจะไปแล้วครับ
ระวังนะ
คิดว่าน่าจะเป็นคู่ผัวเมียเนาะ เราคิดว่าเป็นปู่ย่าหรือไปเนาะเอา
เดินอ้อมมาฝั่งนี้นะ
ไปแล้ว
นะครับมาเป็นคู่เลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับตอนเอ้าแต่ตื่นแล้วครับงูตอนนี้มาเห็นมาทั้งคู่เลยครับ งูอ่าเล็กนะครับ มาทั้งคู่เลยครับจะเกี่ยวกันไหมครับวิ่งตามกันมาเป็นทางนะครับ อ่ะไปดูซิว่า จะมาปรากฏตัวให้เราเห็นเพื่อที่จะ มา ย้ำอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนาะไปดูกันครับ
ออกมาคู่กันดิ นะ ออกวิ่งคู่กันมาเลยอะเห็นไหม มันคู่นี่เห็นไหมเป็นคู่เลยไหมเนี่ย เห็นไหม
เฮ้ย
มาเป็นคู่เลยครับตรงนี้
เฮ้ย เรียกงูมาบน
มาเป็นคู่เลย ชัดไหม
พี่เอากำลังโดดใส่
มันไม่ชัดนี่นะเห็นไหม โอ้ยจะไปแล้วครับ
ระวังนะ เดินอ้อมมาฝั่งนี้นะ
ไปแล้วไปแล้ว
ใช่มันมีสองตัว
สองตัวเลย ตามกันเลยนี่
มันมาเป็นคู่เหรอ เฮ้ย มันดูเราอยู่ดู
ตาม
ตัวเมีย
ผัวกับเมียวะ ปู่กับย่าบ่
มันจะโชว์ไปอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ไม่ชัดเนาะต้องไปทางนู้นเนาะ ย้อนแสงเด็กนะ อืม
ตอนนั้นตีค่ะ
งูโผล่มาหลังหวยออกนะคะ
เมื่อเสียงอะไรบุบบับบุบบับยี่นี่มันไล่กันลงมาจากต้นไม้
อืม อันนี้
มันจะเกี่ยวกันบ่เหรอ
มีอีกตัวหนึ่งด้วย
คู่กันเลยครับ
อันนี้ตัวที่สอง หรือว่าเก้าจะมาติด
เจ็ดบอก
เจ็ด อุ้ยอุ้ยอุ้ย สู้แล้วนั่นน่ะ
ไหนล่ะ
อ๋อนี่พี่เอาอยู่นี่ เฮ้ยเขี้ยวเป็นเลขอะไรน่ะ
งูโผล่นะทุกท่าน หนึ่งหรือเปล่าหรือว่าเจ็ด
ไปไหนตัวหนึ่งอะตัวใหญ่
ขึ้นไป
ไปละ ไปหากันละ ไปทางไหนละตัวหนึ่ง นู่นขึ้นตามกันไปแล้วอ๋อมันคู่กันนะเนาะ มันมาคู่กัน
อีกตัวไปไหน
เฮ้ยหยุดมองเฉยเลย นิ่งเลย
นิ่งเลยบ่
อืม
มันหาคู่
พญานาคพญานาค มันมีแสกหลัง หัวหน้าหัว กลางแสงเนี่ย นั่นน่ะนั่นน่ะ
นี่ไงหัวมันเนี่ย นี่ไง
อืมอำพรางมันอะ มีหาง
มันเป็นคู่เลยวันนี้ถ้ามันเกี่ยวกันอยู่มาแน่นอนเลยเก้าเก้าเก้าเจ็ดนี่
มีหัว อืม
เนี่ยหัวผมนี่ละ
แล้วแสดงว่าหากันไม่เจอบ่เมื่อกี้
เออ นี่
ตัวใหญ่มันแอบแล้ว
อ่ะเข้ามาแล้ว
ไหนอะ
นี่ไงมาหาพี่อ๋อแล้วน่ะ
หากันไม่เจอเนาะ ตามหากันอยู่ อ่ะเรือกลับอีก เรืออยู่แถวหน้าปู่องค์ดำค่ะทุกคน อืมยืนอยู่หน้าเลย น่ะ ทำคอเลยหนีหนี
ลงกลับไปกลับมา
ปวดปวดคอแล้วเรา อืม
หาย
อ้าวอ้าวมานี่แล้ว อ่าพี่น้อยดูงูกินคอครับ อ่ะ พายเรือ
ไปไหนไม่ได้เลยคนนี้ บนอยู่เนี่ยเอาไปแล้วนะกลับที่เดิมละ
เลื้อยไปมาอยู่แถวบริเวณหน้าปู่องค์ดำ
ไปแล้ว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 
เอ้า ก็สองอย่าง
เร็วเลยเว้ย
จ้ะ
ด่าแล้วละด่าด่าแล้วละ
ตรงหน้าดาแล้ว
นี่
งูเหรอ
อืม
เจ้าถ่ายยัง
อืม ไอ้รอมันเกี่ยวกันอยู่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนตัวหนึ่งมันมาคู่เลยนะเนี่ย
งูคู่เลยเหรอ
เออคู่เลย
เฮ้ยงูมาคู่
แต่มันไม่เห็น
มันมีรังต่อด้วยเหรอ
ทำไมไม่ชัดล่ะ
มีงูอยู่ด้านบนนะทุกท่าน มาแล้วมาให้โชค
แน่กระโดดหนีไปแล้ว
จำได้
ดูท้องโอ้ยมันทำไมซูมได้แค่นี้หรอ
จะเปลี่ยนไหมล่ะ
เปลี่ยนเป็น
อยู่เลย
หรือ
โอ้โหเพลงดังขึ้นเรื่อยๆ เอฟ ซี
เนาะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเปล่านะงูในตำหนักนะครับเกี่ยวกันนะครับเด้อ เกี่ยวกันอยู่เลยนะครับงูเล็กตัวเดิมนะที่ลงมา ยนโฉมให้เราเห็นนี่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กน่าจะเป็นตัวผู้นะครับวิ่งตาม คิดว่าน่าจะเป็น ลูกหลานปู่เนาะมาเกี่ยวกันนี่เห็นเลยครับวิ่งตามกันมาจากต้นนู้นกระโดด ไล่มานี่เลยครับไล่จากต้นปาล์มมานี่เลย วิ่งไล่กันมาเลย เป็นนิมิตหมายที่ดีหรือเปล่างวดนี้ อาจารย์จะปล่อยเลขไหนจะมีเกี่ยวกับงูเล็กหรือไม่เนาะนี่ครับกระโดดลงมาจากต้นใบใบใหญ่ๆนี่ครับ เลื่อยกระโดดลงมาตกใจเลย วิ่งมานี่ครับนี่ ที่เดิมนะที่ตรงที่ เราเห็นมันนั่นแหละครับนี่ตรงซุ้มนี่แหละนั่งมานั่งนี่แหละ แล้วก็หายไปตัวหนึ่งครับหายไปเลยแล้วก็ยังอยู่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งไปไหนไม่เห็นนะครับนี่เกี่ยวกันอยู่ตั้งนาน เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็แยกกันออกมาเนี่ย แล้วก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยเอ้าเป็นนิมิตหมายอะไรหรือเปล่านะปู่ออกมาย้ำตัวเลข ตัวไหนนะคอยดูที่ว่า วันไหนอาจารย์จะปล่อยเลข ชุดให้เรา นะคงต้องรอให้กระแส drop ลงนิดนึงนะครับให้เบาลงนิดนึงครับ งวดที่แล้วปล่อยเร็วแปดอั้นทั้งประเทศเลย ทั้งมีทั้งกำลังใจแล้วก็มีทั้งเสียงด่าวิจารณ์วิจารณ์เนาะต่างๆนานากันไปแล้วแต่ครับเราก็ยังให้กำลังใจอาจารย์ตลอดเนาะส่วนท่านใดที่เป็น เอฟ ซี อาจารย์มาโดยตลอดก็จะรู้นะ ว่าอาจารย์ให้มาติดมากี่งวดแล้วพลาดงวดเดียว ก็ถือว่าเป็นนักสู้นะ นักสู้นักสู้ อย่าไปท้ออย่าไปท้อเพราะอาจารย์ก็ให้บ่อยให้ติดติดมาไม่รู้กี่งวดเนาะ พลาดแค่งวดสองงวดไม่มีปัญหา สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้าใจนะส่วนท่านใดที่ไม่เข้าใจก็อย่าตามอาจารย์ได้ครับเรื่องวันนี้ครับ <laughs> อย่ามาซื้อตามอาจารย์แล้วกัน ส่วนเราก็จะ ซื้อนะตัวไหนก็ช่างขอให้อาจารย์ปล่อยมาเลยเนาะ มีเข้ามีหลุดครับเป็นธรรมดาของ ไม่มีใครรู้หรอกครับขนาดกองฉลากยังไม่รู้เลยว่าจะออกอะไรเนาะ เป็นกำลังใจให้เอ้าส่วนท่านใดคิดอ่าว่า งูประจำตำหนักสองตัวนี้เป็นลูกหลานของปู่ นะออกมา ให้ยนโฉมไม่ต้องเห็นน่าจะเป็น เลข เลขนิมิตหมายที่ดีนะอาจจะเป็นเลขที่มีเจ็ดมาก็ได้ในงวดนี้อาจารย์อาจจะปล่อยเจ็ดมาแล้ว <laughs> เอาลองดูครับอีกไม่กี่วันนะรอให้ ลอตเตอรี่เขา หาซื้อแบบ ได้ราคาปกติก่อนเนาะค่อยว่ากันเอ้า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเป็นคลิปแรกของหลังจากหวยออกเนาะ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับตีเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่สุดแล้วแต่เลยครับเด้อ